ดีกระธาตุที่ได้มั่งออกไปแล้ว ที่ว่าชิงมันจะแตะออกไปผุผักไปเพราะว่าเป็นกระจกเป็นยัง เราเคยมาเอ็ดในมอเตอร์ไซค์นี่ มอเตอร์ไซค์เขาไปเย็บแบบนี้แล้วนี่ ที่รถข้างนี่แหละนี่ แต่ความหย่อนหยอง ซ่อม อันว่าเฮาเกแล้วก็ดับ ติดเครื่องแย่งโพดก็ดับ มานี่เอเลยเนาะมาว่ะเขายอมแล้วมันว่ะ เขาก็เลยมา มาวัดบัดมามาเฮาคารวะบัดเข้าไปคารวะ คารวะแล้วเฮามาฮัดตัวนี้อ้อนี่ ที่บ้านเดียวข้าวคู่มือนี่เดี๋ยวนี้นะ
นี่เป็นเพื่อแบบนี้
อย่าลบหลู่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุผู้สุคนเด้อ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา เริ่มแล้วไปแล้วละเกี่ยวก็ได้ เหลือแต่นี่ เบิ่ง เพื่อจากนานแล้วแท้อันนี้ โอ้เข้าพอจังบ่แม่นปูซาดฮะนี่ เข้าพอจังล่มก็ดอกก็ได้ยองปานเพอ
จะโยจะยังห่างกันหน่อยหน่อยหน่อย
เกี่ยวเข้าล่มบ่นี่เอ้า
มันล้มเกี่ยวง่ายกว่าได้ลุงปะ
โอ้ยแม่นติ
เออน่ะเจ้าเบิ่งตัวมันบ่ล้มน่ะ
จักแล้วเกี่ยวง่ายผู้ตั้งน่ะ
เออไปเกี่ยวลองเบิ่ง
ไปซอยเกี้ยว
ผู้ตั้งกันแล้วเกี่ยวง่ายว่าเอาผู้ล่มเกี่ยวง่ายเอาเว้าไปอีแล้วฮะนี่
นี่แล้วเกี้ยว
ของยาย ของยายนะพอดีเกี่ยวยากนะของยายนะ
ใหญ่แล้ว
มันละออกทางไปทางมันมันเกี่ยมสิล้มแล้ว
มันไขว้กันบ่
อันนี้มันล้มในเฮายังซ่อนเอา ได้เท่าละกออยู่ได้อันเกี่ยว
คันล่มไปทางเดียวกันกับใครอยู่แม่น
เกี่ยวยากอยู่ได้ตัวฮักผักตัวเซ
เอ็ดหญ้าแต่เอ็ดนาก็ได้ บาจะดำก็ได้สูบน้ำเอา มาเกี่ยวกับพระวาล่มลืดพืชอยู่
เกี่ยวผัดได้เป็นงามอ้อบ่
อืม
มันกูแห้งมืดระบบเพื่อแล้วหันเขาเป่งมาเจออยู่เลย
ไม่ถือ
ทางเครื่องถูก
น้ำมาจะเสือได้นี่
ขอบคุณอา
อุ้ยเมื่อนั้นกับเขาเป่งไล่ละไล่ลางมา
ขอบคุณอาคุณแล้วเป่งแล้วรถว่า
ที่ยังได้อยู่ได้แถว
ฝนล่าเด้ปีนี้
แค่กูปูน่ะนะไพ่
เอาโยอยู่แห้งอยู่ดิ
คันแห้งกับสิแห้งมือนี่แหละแต่คือค่อยลงเกลียวเข้าให้ถึงสิแดดน่ะไล่ลาง วางหมาจะว่าเขาให้บักจอย
มันได้เลย
บักจอยมึงแป้งน้ำมาตายพอตอนนี้มาตะกี้มึงว่ามีแป้งว่ะ
แต่ตกก้าเพิ่นก็มีเป้งบ่
นี่นี่มันให้ ให้จะกูเขาว่ะ เขาโบราณหมดแป้งเขาว่ากูแป้งแล้วตะเฮงแล้วเขาว่ามันเว่า
แต่ละให้อยู่ได้สิค่ะ เนี่ยมัน ต้นมันก็
เพิ่นจะใช้มาเกี่ยวข้าวซอยเขาบ่
ส่งไว้อย่างเดียวน้ำ
บ่แล้วจะย่างไก่อยู่นี่
ว้าย เกี่ยวข้าวหัวยองนำกันนี่น่ะ
มันว่าเขาเต้น
จะย่างไก่อยู่นี่
น้ำคือส่งอย่างเพื่อกินแห้งมันก็ตื้น
ว้าวเพอ
ลงมาแล้วว่าอยู่เอาใหญ่ไปเจอเขาแม่ที่มาจากที่ว่ะ
มาเก็บข้าวผีเพลกะขี้คานแล้วเนาะ เพลสิจะมาได้เก็บข้าวผีนี่นี่
กินวันละสี่ร้อยพุ่นนี้แม่นติ
แล้ว
หรือวันละห้าร้อย แม่นวันละห้าร้อยพุ่นบ่
เออ ได้เอาอีเอฟค่ะบางเรียนนะ
เดี๋ยวบ่ขึ้น
ว่าเกลียวเข้าก็ใช้ดอกไม้ค่ะว่า
ให้เตอร์น่ะก็แล้วแล้วสวย
บออย่างเกี่ยวช่องก็เกี่ยวซ้ำเหลงน่ะ
ยัง เกี่ยวผู้ให้บ่มีให้แล้ว
<laughs> มันห่มเราไปเกี่ยวเฮ้ยยามมือเช้าเกี่ยวนี่มือนั่นมือก่อนน่ะ
บ่
ยาม มีเย็นเช้าเนาะฉันมีชายยังเคยจะเพนลงมาเกี่ยวได้พอหนึ่งเพนนี่
มือมันจะหนาแล้วบ่เฮ้ย
อืมจากมือเลยเดี๋ยว
มันจะหนาแล้วก็กินข้าวเลย
ลงมาเกี่ยวละพี่ชาวทีมาตะกี้จางแล้วลงมาเกี่ยวแล้ว ได้พอหนึ่งละเพนเฮ้ย
น่าดงแล้วเหรอ
เกี่ยวแล้วเธอชอบแล้ว
น่าพูดเนี่ยน่าโคกพูดเนี่ยขนาดนั้น
ร้อยแล้วบ่เฮ้ย
หาปุ่นเขาบักโรงเอ็ดได้
บ่
แล้วนะก็จักแล้วก็ไปเที่ยวมือ เข้าให้เข้า
ยาย
หมูตัวใหญ่แสดงนี่อยู่ดอนนี่
อ้าวกลายไปเสือนี่มาแล้วแม่เกี่ยวข้าวหัวยองนี่
ฮะ เขาไปจ่อยเซล
มันมาช่ำช่องนี่อยู่ฝุ่นมันยังนี้ว่ะ พากันแล่นครอบพาปลาเข้าประชอยแล้วก็จะโยโหจะจะให้
เอามันย่านเพราะฉันเมื่อวานนี่พอมันเย่พ่อเย่พ่อเย่เบิ่งอีกกะเฮ็ดอีก
จะโคมาแล้วจะเย็บปละปลาโห
อืมข้าวหัวยอง
สิ่งร้ายเถอะเด้อ
เอองะก็เคยเบิ่งแน่นั่นน่ะงะเด้อปลาหงใหญ่ๆสิ
ข้าวล่ม อืม
โกคอเฮาเป็นอันนี้สิโอ้ย คักแล้ว
ข้าวล่มเกี่ยวข้าวล่ม
อืม
เฮ้ย
<laughs> มาเด้อเกลียวเขาลมเด้อ น่ะถ้าเทนี้สวยอยู่เฮ้ย
ปานปูซาด
ยายอ่อนไปหาเฮ้ยเอกอีหลอจะได้คนในอีหลอแล้วว่ายายโซยปะโถไปตั้งแต่เกลียวเข้าอยู่พุ่นว่ะ <laughs> ไปตามคิวซะก่อนว่ะ
เขาเรียกเมื่อคนจังไปอันนั้นน่ะ
<laughs>
เอาเอาน้ำล้างหมู
อืม ไม่ได้เพลอซะบ่ เข้าแล้วเดี๋ยวดิ เขา
อย่างเดียว
ไก่ หลับดีฮั่นหลับดีฮั่น
การเลยเลยฉันได้แล้วพ่ออยู่นี่
แปะไว้ฮั่นแล้ว
ก่อนโม่เข้าแล้ว
ไปเถอะเด้อมาเอาเงินพวกมันที่ไปแปะเท่านี้ทุกคนนี่
เอาเงินข้างหน้าก็มาแค่ขานี่ขาลี่
อืม ถ้าเฮาซิงแล้วรุ่นนี่
เออ
นี่แต่รุ่นพี่ได้มื้อนี้นะ
มาถือ ถือโคมมันที่มาเกี่ยวเข้า
เออ คือหม้อนั่นไปแล้วมันจัง มันมีเห็นห้องดิ
โอ้ย
ว่าทำได้แล้วอยู่ยาย
ต้องได้เทคนิคได้เกี่ยวข้าวล้มเอาตีนเกาะขึ้นมา
อืม
อืม
ผ่อนคลายก้มไหล่ก็เจ็บแอว เปลี่ยนอิริยาบถ
อืมใส่ตีนเกาะขึ้นมาเกี่ยว
มาเนี่ยเด้อมันยังใช้เหรอจะค่อยสิหาผู้เล่นเหรอ
ก็เลย
ร้านเอกก็ได้ อ่ายังไงก็จะไปหาผู้เล่นกัน
โอ้จักมือจักสิแล้วนี่ อืม
<laughs> เกี่ยวไปนี่แล้วเฮ้ย
สามมือแล้วอยู่บ่นี่ให้บักใหญ่หนึ่งนี่
แล้วมือเลิกกับมือนั่นแล้วเนาะเฮ้ย
อืมแล้วมือเดือกับมือนั่นแล้ว
แล้วคุณแล้ว
โอ้ย
เพิ่งใช้ปุ๋ยได้บ่ มาเกี่ยวข้าวซอย แทนข้าวปุ๋ยใส่ผักบุ้งให้งัวกิน
อืม <laughs> บ่
ให้แต่ผู้เฒ่าหั้นนี่เกี่ยวข้าว
ขายแต่ผู้เฒ่านี่แล้ว
อืม
ว่าไม่ล้ามัน
วัยรุ่นไปเฮ็ดงานหมดล่ะ
อยู่นี่
คนรุ่นใหม่เขาบอกเกี่ยวข้าวได้ เอา เอาแต่เงินมาให้ผู้เฒ่านี่แหละเกี่ยว
อ้อ
เอาเนาะ
คนเพิ่นไปหั่นนี่
ฮะ
เพิ่นก็ก็ได้อันนี้
เฮ็ดอันห้องโบราณเฮ้ย เฮ็ดพวกกีตามชาติเขา
เอาไปตำเพิ่นอยู่ทุ่งนาพุ่นเนาะ
บ่ไปเอ็ดอยู่ทุ่งนาแล้วไปเฮ้อเขาใหญ่บาน้ช่าง
โอ
เอ็ดเออเอ็ดโบราณ
ไปเฮ็ดงานอยู่ทุ่งนา กี่เพิ่นอันนี้เนี่ย
ฮะ
กี่เพิ่น
กีตามชาติกีตามชาติอันนั้นแบบตำผู้เดียวนะ
ตำซาด
เออกีกีตามชาติแบบว่าเอ็ด
ว้า
เอ็ดแบบว่า เอ็ดของนางของเพิ่นตั้งผู้เดียวนี่มีผู้แง่เฮ้อนะแง่แง่ผู้เดียวนะ อืม ไอ้พอไปแล้วเหรอ
เราว่าถ่ายรูปแล้วเพิ่น
บ่
อืม
โอ้เนาะ เดี๋ยว
เราถ่ายเราถ่ายเอาอยู่นะมีมือ
จักหน่อยก็เฮ็ด จักหน่อยก็เฮ็ดเจ้าของแล้วนี่
ห้อย ใช่เฮาติซะนี่
อืม
เดี๋ยว
เบิ่งหันก็เห็นเจ้าของแล้วนั่น
บ่
เออ
โอ้ประเพณีเนาะ
เขาถ่ายเอาคนเพิ่นมีมือเพื่ออยู่
นี่ผมมือเพิ่นได้ อ่ามีเป็นหยังแล้วสิเอ็ดแบบแผนโบราณโบราณแต่
อืม
ว่าสิเอ็ดไทย คาด อ่องแอกสิเอ็ดไว้สิติดไว้ในวันนี้นะบัดนี้เอ็ดเฮอเข้ามาเป็น
มาเบิ่ง
งานมาเบิ่งแบบว่าอันแต่สมัยโบราณของตะกี้นะ
แม่แท้เยอะฮะหาอันเก่าๆบ่ชอบหมอสิดีกว่ากันได้น่ะ
เออเออเออ ได้แล้วสิเอ็ดแบบแผนโบราณพอได้แล้วมาซบมันมาซบนะสิเอ็ดเป็นไม้ วันนี้เอ็ดใช้สองตีน ตั้งแต่พุทธผู้พุ่นละเขาสิเอ็ดไว้อยู่นี่จะมาเอ็ดว่าที่เป็นที่ระลึกอยู่ในวัดนี่นะว่าง่าย
แม่น เดี๋ยวมันแท้ของคลังแท้จนเอาหอเก็บ อันเก่านั่น
เออ อันเก่าเอออันเก่าแล้ว
งอนอันหนึ่งก็ได้งอนอันหนึ่งก็ได้ห้าไทย
จะเอาไปแช่น้ำทุกคน
ฮะ
เขาบอกแล้ววิธีการ
แม่นอยู่แสนก็ได้อยู่แต่มันมีคักคืออันของแท้นะของเก่าแท้ๆนะ
เออโอ้แท้เออแม่นอยู่
มันสิหยังบ่ของเพิ่นเลยก็ได้เห็นเหินไอ้ลอยเห็นหยังบ่เนาะ
อย่างอันอยู่นี่อันของพญวิน
อืม
ไทยท้องตีนแล้วว่าได้สิหาบางอยู่สั่นท้องตีนคือมีเจ้าดอกตัวก็สิมีทันได้เกิดดอก
ไทยซอกตี
ไทยท้องตีน
มันมีจักแล้ว
เออเดี๋ยวเขาสิเอ็ดมาให้เบิ่งนะเขาเฮ็ดแล้วนะมันสิไขว้กันแบบนี้
เออ
ห้ามจะลงพ้น จะงอนมาพี่ แต่วันตีนตัวนี้มันสิยาวบัดนี้เบอร์เบอร์พะเนียงเบอร์พะเนียงไม่ประสบเล็ก
เออ
เห็นพ่อใหญ่จะนู้นี่เราเอ็ดไว้อยู่ว่าเขาเขายังไป หาอยู่นี่หา นี่ละ
เอ็ดพิพิธภัณฑ์ไว้
เออพิพิธภัณฑ์ไว้สิมาเอ็ดมาวัดนี่ละ
ของโบราณของขาดของไทยของเปิ้นไว้อยู่ว่าเด้อคนเบิ่ง
เฮาเออของโบราณบ้านเฮาเออได้
คือลูกหลานไว้เบิ่ง
เออหุ่นร้ายไปเบิ่งเพราะว่า มันสิเบิดแล้วเด้เฮ้ย
หมดแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้วเอาเบิ่งแล้วเบิดแล้ว
ว่ามีเพิ่นเลยเอาควายไถนาเด้อควายก็หาเบิ่งหญ้าแล้ว
ควายควายไถนากันยังยากแล้วผู้หมด เออ อันนี้ก็จีนี่ก็สิเบิดแล้วนี่ ที่ว่าเอาไปเอ็ดไว้อนุรักษ์ไว้ กับหน้า ยังหาอยู่เลยหน้าหน้าอีเก้งนั่น
เดินพวกนี้พวกนี้หยังนะฮะ
บ่ยังอยู่บ่
หยะ
บ่
เห็นอยู่
เออ ยังคนหาพวกโบราณแนวก็ได้มาว่าสิว่าเขาโตแล้วแล้วบัดนี้
เออ
ผู้ใหญ่แก่เนี่ยก็โตจะไปเอาก็เอาเอา เนื้อนั่นแหละ
อืม
มันก็ว่า
ได้แล้วหนังโบราณอยู่นั้นเป็นสิง สิงสิงแบบมันห้างสิงห้างอะนะตาสร้างห้างน่ะ
เออได้อยู่ได้เหินก็ได้
เออ
เออ
กับเครื่องคิดเลขโบราณของค่อยหยังอยู่เด้
อันพอลูกคิดยังบ่ลูกคิดนะ
ลูกคิดน่ะเออ หยังจักสิเอาไว้เซอจังว่าไดเนี่ยว่าสิว่าเอาเอามาหมองไว้อยู่เฮาเป็นไว้ให้ลูกหลานเบิ่งอยู่ว่าลูกคิดน่ะ
บ่ เอาวันเบิ่งเขาว่าสิมาเอ็ดอยู่นี่เว้ากับครูบาอยู่ว่าสิเอ็ดศูนย์พิพิธภัณฑ์แบบว่าเขาสิเอ็ดไว้ทั้งห้า
ของโบราณ
หนึ่งคือพวกไหพวกหยัง เขาสิเว้าเนาะเว้าเว้าตรงๆฟังอัน เจดีย์ธาตุที่ได้ม้างออกไปแล้ว ที่ว่าสิ่งมันสิแตกออกไปผุพังไปบ่เป็นกระจกเป็นหยัง เราเคยมาเอ็ดในมอเตอร์ไซค์นี่ มอเตอร์ไซค์เขาไปเย็บแบบนี้แล้วนี่ รถข้างนี่แหละนี่ แต่ก้อนหย่อนๆซ่อม อันว่าเฮาเกแล้วก็ดับ ติดเครื่องแย่งโพดก็ดับ มานี่เอ้เลยเนาะมาว่ะเขายอมแล้วมันว่ะ เขาก็เลยมา มาวัดมันอันมันมันสิสังหรณ์น้ำมันแล้วว่าอันเจ้าเพิ่มมาเอ็ดอันนี้เจ้าไปทอดตัวนี้ลงมึงเด้อ เพราะว่าค่อยเอ็ดมันดีแล้วเดี๋ยวค่อยยอมแล้วเจ้าหาทางแดงรถว่ะ
โอ้
เขาก็เลยมามาเขาคารวะบัดเขาไปคารวะ คารวะแล้วเขามาหัดตัวนี้อ้อนี่ หันออกเบิดเอาพวนอันนี้เดี๋ยวเขาเอาไปไว้ห้องเก่า โอ้ยลูกหลานนี่ผิดแล้วเขาว่าเนาะเลยกันเพราะโหสิกรรมทันที
เดี๋ยว เดี๋ยวเลขอยู่วัดมาเอ็ด
เอาอะไรอยู่เอาหอยแผ่นกระจกของชีกระทางกระคักนะเนาะกระจกมาแตะพวกกระทบนั่น
เออ
เออทำไมตัวนี้นี่มาค่ะ เขาอ้อมานี่ มานี่ก็พวกกัน พวกปัทวัตก็เอาไฟก็ไม่ได้มอเตอร์ไซค์นะ เอาเอ็ดแล้วปุ๊บ มานี่เขาก็ เอาไผ่มาเซอร์วันนี้เฮ็ดไฟแม่แม่ๆนะหัวเทียนเอาเขาไปเทียบ เอาอ้อตอนอ้อแล้ววันนี้ ที่บ้านเดียวข้าวคู่มือนี่เดี๋ยวนี้นะ
อืมนี่เป็นเพื่อเลยมี
อย่าลบลู่ว่าไงว่าห้อยมัน มันห้องสักการะบูชาเรามาเย็บ
เออ
เรื่องของเรื่องนั่น
เอา
สักการะบูชานี่เขาเอามาเย็บมันนี่แม่นแล้วว่านี่ห้องที่กระทำห้องศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเขาว่าแบบนี้แม่นความเขาวันนี้เขาเอาไปไว้ห้องเก่าให้เดี๋ยวนี้นะยังยืดเท่าเดี๋ยวนี้อยู่หั่น
เอา อืม อยู่วัดฮะ
เอออยู่วัดนี่อยู่วัดนี่ อันนี้บอกฟังว่าว่าง่าย ศักดิ์สิทธิ์เด้ออันมาปลุกที่กระธาตุนี่ ก็สูงแล้วไป
ห้องวัดห้องสูงห้องเพอเพิ่นเอา
ห้องห้องสูงมาเอ็ดที่ต่ำอย่างเอ็ด
ห้องซะ
บอกลูกว่าล้านไว้ว่าง่ายนะเสือกยามีแม้แต่บ้านเฮาทางอื่นก็ตาม ถ้าเห็นแบบนี้อย่าเพี้ยนนี่เห็นแล้ว ก็ดึงจริงๆเขาฟังอันนี้นะ อ่ะจะ
ก็
ว่ากันเด้อ
เออ
ผัดมีเอาว่ะ